สวัสดีครับแม่เจ้าภาพ
โอ้ย จะมาแม่เจ้าภาพจังไหนเดี๋ยวเนี่ย
เอ้า ผู้ใดสั
โอ้ย งามปานนี้กับหมอลำต้องค่ะ หมอลำค่ะ หมอลำ
หมอลำ
จ้า
หมอลำแม่มันยังมาเตี้ยไม่มาพี่น้อง
เตี้ยมันผิดแม่มึงเตี้ยเดี๋ยวเนี่ย โอ้ย บักผู้ให้
ผู้ดี
คอนเสิร์ตใหม่พัชรีครับ ที่โพนวิสัย จังหวัดหนองคาย
รถกูยังค่ะ กูเล่นผ้าบ้านรถกูยัง
มึงเด้อ มึงเด้อ มึงเด้อ
เอ้า กูละ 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 ก็แม่นผู้อื่นหรอก
ไปนี่แล้วนะ
เอ้า มึงเตะมาเนี่ย มึงเตะมา
ไม่ดัง
กูสิลองเบิ่งอันนี้ไฟฟ้ามึงแล้ว โอ้
ผู้ใดแต่งอะ มึงมาล่ำคู่กูก่อน
โอ้ย ใส่ละหมอแคน
อ้าว ก็มากับไผสั่น
โอ้ย มาผู้เดียวแล้ว เจ้าภาพบอกว่าจ้างหมอลำ ไม่ได้จ้างหมอแคน
อ้าว
ไปก็เลยมาผู้เดียว เจ้าเอามาอยู่บ่หมอแคน
โอ้ย ข่อยก็เอามานั่นแหล้วหมอแคนข่อย ข่อยนี่เป็นหมอลำที่เพียบพร้อมหมดทุกอย่าง ถึงแม้ว่ากูสิเตี้ยก็ซ่าง แต่กูก็เสียงดีกว่ามึง
ปฏิโทษมาประชันกันเลยวันนี้ ไปเอาหมอแคนมาก่อน เนี่ยมายืนหีเหม็นอยู่นี่ ไปเอาหมอแคนมา
ต่อยหีมึงดมซะได้ล่ะ มึงบ่ตายก็ย้อนหีนี่ตัว
ไปเอามา ไปเอามา หมอแคนอยู่ไส
หมอแคน เดี๋ยวข่อยไปเอาหมอแคนให้ก่อน
ผู้ใดบุพี่น้อง เอามาเล่าไหม คือขี้ข้างขากเลยนะ มีแต่มันไม่ซูมกันเนาะ
กูได้ยินอยู่แล้ว กูบ่ปากซื่อๆ ย่างดีๆ มันสิตกหลุมบักนี่ก็ดี แน่
โอ้ย หมอแคนทีนี่
หมอแคน
เอ้า ตาบอดพร้อม เอาเป็นหยังคือตาบอด
มันแนมบ่เห็นหูเลยเดี๋ยวนี้
โอ้ย
โอ้ย
มันเป็นหยังคือแนมบ่เห็นหง
มันแนมอีหลา